ดิ
ซ้ายแล้วก็อยู่เลนขวาใช่
ใช่
Yes
ไลฟ์กันนะ นัวสนาผู้ใดเนาะ
โอ้โห มาอย่างไว
ไป สวัสดีครับทุกคน
ขวาขวาขวา
ขวาขวาขวา
Yes.
มีคนใจดีเศรษฐีหน้าใหม่ไฟแรง ขับรถ สปอร์ตไปส่งที่บ้าน
เฮ้ยนายไม่เห็นต้องชมพี่เลยอ๋อไม่ใช่เหรอ <laughs> อยู่ข้างหลัง
อยู่ข้างหลัง น้องหมวย ใจดีมากดูดิขับรถสปอร์ตนั่งไปส่งที่บ้านเลยอะ
ตายแล้วที่บ้าน อุ้ยเป็นบุญตูดมาก
วาสนาผู้ใดเนาะ
บุญตูดคืออะไร
เป็นบุญตูดไง
บุญตูดไง
คือได้นั่งรถรถแบบรถแพงรถีดี
รถด
นั่นโอ้ย
นี่ปัดกระจก
ทักทาย
สวัสดีครับ โซเชียลแคม
ยังเก่า
เฮ้ย
อย่าอย่าตามอย่าตามอย่าตาม
ไม่ไม่ไม่ขึ้นขึ้นขวา
เดี๋ยวพี่บอกทางเองใช่ไหม
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอกให้พี่บอกให้
โอเค
เดี๋ยวให้ไนท์ run live ไปอันนี้เลี้ยวขวา
Navigation เจ็ด
มีไปกิน
เดวิเจ็ด
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรากำลังกลับบ้าน
ไปไหนมาเนี่ยดึกดึกดื่นดื่น
ซ้อมคอนเสิร์ตไง
เฮ้ยไนท์ไนท์คอนเสิร์ตไนท์ซ้อมคอนเสิร์ตไนท์เหรอ
ใช่ในซ้อมโชว์เดี่ยวเสร็จแล้ว
อุ้ยแรงเกิน
เฮ้ย
อุ้ยเราไม่โชว์เดี่ยวด้วยเหรอ
มันห้ามบอกอยู่ ซ้อมโชว์รวมเสร็จแล้ว
ซ้อมซ้อมเอ่อเพลง อะไร อะไรเพลง
พี่ระวังนะเว้ย อันนี้ไลฟ์นะเว้ย
วันนี้เรา run ห้าเรา run หลายเพลงเลยวันนี้เรา run
เราละหลายเพลงไง
สี่ห้าเพลง แล้วก็เอ่อด้วยการที่เราใส่ถุงทรายเนี่ยช่วยพวกเราได้เยอะมาก พูดเลยว่าเต้นอยู่ว่าปั๊มปั๊มปั๊มนี่คือไม่เหนื่อยเลยแรงแรงนี่คือไม่ตก
ถูก
ตรงไปเรื่อยๆเนาะ
สวัสดีน้องเจวงไดส์ครับนี่
ใช่ ข้ามข้ามไฟแดงนี้ไปเลย
เจแอบ แอบเป็นติดตามพี่ปะเนี่ยทำไมแบบเข้ามาทุกไลฟ์เลย
อ่ะ
มีใครอยู่ในไลฟ์บ้างอ่ะแป๊บนึงนะเมื่อกี้ฉันพูดอะไรไปบ้าง
แต่ละชื่อ
ก็มีทีมงานนิดหน่อย สวัสดีน้องโอโบครับ
สวัสดีครับ
เราเปลี่ยนเรื่องคุยดูอ่ะ
อ่
เราสามารถบอกได้ว่าว่ามวลกำลังขับรถอะไรไม่ได้เนาะ
อาจจะต้องถามทีมงาน
ได้เลย
ได้ไหมอ่ะไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่า
ไม่ได้เผื่อเผื่อรถเข้า
ไม่เอา ไม่เอาเออรอเราเข้าทุกอย่าง ฮัลโหลลูกโม่นี่ Make It Right Series รู้จักเปล่าน้องเคยดูหรือเปล่า Make It Right อ่ะ
I can make it right.
นี่เขาบอกว่า
Oh.
no บอกมันได้ แค่นี้แหละไปละ
เอ้า
แค่นี้เหรอ
ไม่มีใครคุยกับผมเลยอ่ะ
อะไร
ก็เดี๋ยวผมไปส่งพี่ที่บ้านแล้วพี่ก็ปิด
อืม หาเรื่องคุย
พี่หนพี่น้อยแบบพี่หนมเอ้ยพี่พี่พี่น้อยแบบพี่น้อยทัน
นาน พี่น้อยทัน
ทันเลย
ทันที่พูดไปเมื่อกี้
ว่า
อะไรไม่เห็นเมื่อกี้ไม่เห็นมีอะไรพูดเลย
ไม่ไม่ได้พูดอะไรนะ
ไม่เห็นมีอะไรพี่พี่ทันเรื่องอะไรครับ
ไม่ได้พูดอะไร
ทัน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 
ตันตันตันสวัสดีพี่โอ
พี่โอซ้อมเพลงกันล้าจังพี่
จริงม้วนม้วนเขียว
เอ้ยขอโทษพี่เอ้ยอย่าอย่าทำอย่างนี้นะครับผมอย่ามืออย่ามือลอย
เฮ้ยพี่พี่พี่โอเต้นปะ
พี่โอไม่เต้น
อ๋อเหรอ
ทุกคนนะครับ เวลาขับรถนะครับ ก็ต้องมองทางอย่ามือลอย
อย่ามอยเลย
ทำไมพี่โอไม่เต้นอ่ะ
เขาติดงานหรือเปล่า
อ๋อไม่รักกันละจริงนี่หว่า
ไม่ค่อยมีคนรักแอตลาสหรอก
เอาให้พี่พี่นุ๊กบอกเต้น
เอาเต้นเหรอ
เออ ตอบมั่ว
เดี๋ยวจะไม่มีแดนเซอร์เพราะงี้
ไลฟ์นี้ต้อง ไลฟ์นี้ต้องการอะไร
พี่พี่ตรงอย่างเดียวใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวขวานี้ขวานี้
ขึ้นด่วนนะขวา ใช่ปะ มวนมีตังปะ
ไม่ไม่
มวนเลี้ยงค่าทางด่วนพี่ได้ปะ
Easy Pass อยู่อยู่บนเกะปะ
อ๋อมี Easy Pass เหรอ
ไม่ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นเออ
ไม่ขึ้นเหรอ
ไม่ไม่ขึ้นนี่
ไม่ขึ้นว่า
ปกติเลี้ยวขวาไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น
พี่จินสวัสดีครับโอ้โหสวัสดีฮะสวัสดีพี่จินก่อน
สวัสดีครับ
แล้วเธอจะล้ม
พี่เจษบอกว่าพี่เจษชอบ เอ็มวีเขตหมายล่ามมาก
ไม่ได้มองฉันไม่ได้มองทาง
หมายถึงใครใครใครพูดนะ
ใช่ พี่เจษบอก อ๋อชอบเขตหมายล่ามมาก
อ๋ออ๋อใช่ใช่
คิดบ้างไหม
คือทุกอย่างส่ง
ว่าใจ
คือดีมาก ดีแบบ
คิดบ้าง ไหมว่าใจ
number one เลิศ
ที่
พี่ถ่ายผมท่อนบริดจ์ดีมากเลยพี่อย่างหล่อนี่ทุกคนผมบอกให้ท่อนบริดจ์ที่ผมร้องอ่ะผลของการรักอ่ะ
ทำร้าย ขึ้นสะพานป่ะพี่
ขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นขึ้นผลของการรักใครสักคนอ่ะสองเทค สองเทคผ่าน
จริงจริงจริงก็พูด
รู้หรือไม่
พูดเลยว่าไอ้เทคที่เหลือที่ใช้ไม่ได้ก็เพราะว่าพี่เดินผิดนั่นแหละ <laughs> จำได้ปะ
พี่เจษกันซีนอ่ะพี่เจษเดินแล้วเดินบังผมอ่ะ
เดินไม่ตรงเขาเลย
เขาถามพี่เจษมองเห็นไหมเมื่อไหร่ตัดผม
หืม
เมื่อไหร่ตัดผม
เราเราทำ challenge ไม่ตัดผม จนกว่าคอนเสิร์ต
ที่สี่
ถูก
คอนเสิร์ตที่สี่เหรอ ผมว่าผมพี่เป็นลาพันเซลแล้ว
เอาจริงยังแบบยังนั่งคิดทุกวันยังนั่งคิดแบบเยอะมากว่า เอ๊ะจะตัดผมดีไหมนะหรือจะไว้ยาวไปเลยหรือจะยังไงอะไรเงี้ย รวมถึงสีผมด้วยก็ยังแบบยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะทำดีไหมนะ อะไรอย่างงี้
มองไม่เห็นพี่เลย
ก็ถ้าเกิดใครเอ่อมีความคิดเห็นกับเรื่องผมของผมนะครับ สามารถ เอ่อแท็กมาหาได้นะจะรับรับความคิดเห็น
สีส้มแม้เหมือนโลเล
ตอนแรกอยากทำแต่ เอ อาร์ ด่าทุกคนเลย ก็เลยแบบ เอ๊ะ หรือแต่จริงๆส่วนตัวอย่างนะ
เฮ้ยพี่ผมมาถูกทางใช่ไหม
ถูก
ถูก
ตามทางไปเรื่อยๆเลย
น้องโอ้โหน้องขับรถอย่างเก่ง
ตาแข็งจัด
ไม่ผมอยากรู้ว่ามันต้องไปทางไหนอะ
อันนี้แหละตรงตรงไปเรื่อยๆตามทางไปเรื่อยๆเลยเดี๋ยวถ้าต้องเลี้ยวอะไรเดี๋ยวบอก
นี่นะครับโฉมหน้าของหนุ่ม เศรษฐีใจดีใจป่าใจปั้มใจสปอร์ต
ใจสปอร์ตรถสปอร์ต
มวนห้ามหันมามองกล้อง ห้ามหันมา
มองมองทางเท่านั้น
มวนตั้งใจขับรถไป นี่มันอุ้ยเอ็ม
เดินมัวสะดุด
วี อ่ะนี่ เอ็ม วี เลย เอ็ม วี เพลงไงดีเพลงไงดี
ว่า หลายเพลงเลยนะที่ขับรถนะ มีบอยซูไฟ
เอ่อนี่นี่นี่ ท่ามกลางพายุฝนที่โหมกระหน่ำ
เพลงก็เศร้าเกิน
ท่ามกลางคำว่าเราที่เป็น
เฮ้ยลิลิขทรงลิขสิทธิ์หรือเปล่า
อดีตไปเราร้องเองไม่โดน
บอกฉันดีกว่า
อ๋อ
มันมืดอะหมวน ขับให้สว่างหน่อยดิ
ใช้เวลา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
นานและนาน
ไม่ไม่เปิดไปได้
เดี๋ยวพี่บอกพ่อให้เขาเปิดไฟถนน้ให้
เรียนรู
พ่อพี่เป็นใคร
ประตูที่ต้องแยกทาง
มันไม่นาน
มันไม่ ตอนนี้ชีมาตก
มวนชิดซ้าย
น้ำตา
เรามอไซค์
ไม่ต้องชิดเลยพี่
ชิดซ้าย
พี่อยู่เลนนี้ก็ได้นี่
ไม่ได้
เดี๋ยวเออเดี๋ยวทางเข้าเข้าเข้าของไหนมันต้องชิดซ้ายใช่มันต้องลงซ้าย
เดี๋ยวจะไปแล้วครับทุกคน
เธอหลับบนบนพื้น
เฮ้ย
บนพื้น บนพื้น
นี่ไงชิดซ้าย
ซ้ายอีก
เฮ้ยไอ้ไหน
เมื่อไรเธอจะย้อนคืนมาหา
รักในครั้งนี้ยังไม่จบลงใช่ไหม
ไม่
ใจเย็นนะทุกคน
ว่าอะไร
เปียกปอนฉันภาว
ว่านะ
นา ให้มันเพราะฝนอย่าให้ต้องเปียกเพราะน้ำตา
ในวันที่สองที่เรา
ตรงไหม
อันนี้ไม่ใช่เหรอ
อัน นี้มันเข้าก็ได้
เอาเฮีย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่
เออ
เอา
เดี๋ยว
ตรง
โทษ
ไปข้างหน้าได้ข้างหน้าได้
ตรง
โทษ
ข้างหน้าได้
หมดรู้คำยาวมาก
ขอโทษครับ
เราไม่ได้
ขอโทษครับผมขอโทษเดี๋ยวผมขับรถผมหยาบขอโทษฮะ ไม่แล้วผมต้องไปทางไหนเนี่ย
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีเลี้ยวเลี้ยวซ้ายหน้านะ
พี่พี่บอกให้เวลาขับรถแล้วแบบเจอแบบคันขับไม่ดีมึงว่า ไอ้บ้าอย่างนี้พอ
ไอ้บ้า
ไอ้บ้าไอ้ตาบ้าอย่างนี้
เออ ซ้ายนี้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 โอ้โห
ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย